มีประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับซึ่งขณะนี้เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยขอให้ประชาชนผู้ชุมนุมทุกกลุ่มและก็ทุกฝ่ายนะครับได้เดินทางกลับภูมิลำเนาของตนนะครับซึ่งทั้งนี้ทางคสช.นะครับได้จัดรถโดยสารบขส.ในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ สำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับก็สามารถประสานได้ที่หน่วยทหาร ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง หรือหากท่านมีความประสงค์ที่จะเดินทางกลับด้วยตนเองท่านสามารถดำเนินการได้ทันทีครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมสำหรับ ขณะนี้ทางคสช.ได้มีการประกาศนะครับห้ามออกนอกเคหสถานภายในเวลาที่กำหนดก็คือในช่วง 4 ทุ่มถึงเวลาตี 5วันรุ่งขึ้นนะครับจึงขอเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ท่านผู้ใดที่ไม่ได้มีภารกิจจำเป็นนะครับก็อยากจะให้บริหารจัดการเพื่อที่จะได้ปฏิบัติภารกิจต่างๆนะครับให้ทันตามช่วงเวลาที่กำหนดแล้วก็กลับสู่เข้าที่พักอาศัยเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้ดูแลแล้วก็จัดระเบียบพื้นที่ต่างๆเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยต่อไปครับ สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศท่านยังสามารถเดินทางนะครับไปต่างประเทศได้ถ้าในช่วงเวลาที่เกินจากข้อกำหนดท่านสามารถประสานกับทางเจ้าหน้าที่ทหาร ได้ตลอดเวลาครับ
รองบาท รักษา ราน